สวัสดีครับผม พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนี่ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่พี่น้อง ซื้อปลา ซื้อปลา ปลายาง เอามา มา มา มาเอาตัวนี้
เอาไปนอนกิน
เออ
4-5 มื้อ
เอ้ย ปลาน้อยตัวบ่ได้ไล่มองปลาน้อยเลย ไล่ลองปลาเยอะก็เสียเลยนี่ เอาไว้ บายไปรถนี่
จักโลอันนี้
4 โลไป เอา คักขนาดนี้นี่
คักขนาดเลย
เออ
เป็นเยอะโพด
ลาบเป็นแซ่บขนาด
บ่เยอะ บ่เยอะ อาทิตย์ ซื้อทีเดียวคุ้มเลยนี่ เอานอนกินสัก 3 มื้อนี่
3 มื้อก็บ่หมด
150 ก็ 500-600 ก็ดีก็ซื้อซีนนี่เลยนี่
น้ำไตปลานี่เนาะ
โอ้ย
ปลาส้น 8 โล
ปลายางเนี่ย
เออ เราได้ 8 โลครับ มันปลาอีตู้จัก 2 โลปลายอยู่ตัวนึงเท่านั้นก็ได้ สุดใจให้ได้ปลาเลาะ
ปลาเต็มปลาเลาะ
ปลาเลาะมันปรากฏปลาเตอเฮาแค้นเฮานี่นะ ปลาอันเครื่องขนาด
ได้กันทั่วหน้าน้ำมากขนาดเนาะ
ได้อยู่เฮาบ่ได้ ไอ้ไทย ไอ้ไทยต้องร้องกันมือเปล่า มันฮ้องโง่ๆ อยู่
มาเปล่า
เออ ลองสามผมจะเอาอีก นั้นเอาไว้ติ๊ก
เอาติ๊กเนี่ยผมอยากให้บ้านตัวนี้คนนี้
เอา
วางไว้ที่เรา
เอาตั้งมาก่อน บ่อยู่เพราะมันบ่มีอัน
4 โลครึ่ง
ฮะ เท่าไหร่ 4 โลครึ่งแล้ว โอ้ย มันลื่นพี่น้องเอ้ย โอ้ ตาย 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 เดี๋ยวหาจานมาเสิร์ฟก่อน
มืดแล้วก็เนี่ยปลา
ลูกก็เลิกจานที่ข้าวอยู่หรอ ได้อยู่แล้วเนาะ จานข้าวอยู่ได้เหรอ ฮะ
มันคือเก่าเลยอันนี้
ได้ ได้ มันโล่งๆ ลง ได้ดอกมันใหญ่เด้ 3 ขีด จาน พอดีเลย น้ำลายอาจารย์ 3 ขีด ได้ 4 โลครึ่งพี่น้องเอ้ย คักขนาด เอ้ย ปลากอ ปลากอเอ้ย มันบ่มันปลากอนี่ ไอ้ติ๊กผมไปเอาเงินซะบ่ ไปถามเมียมันก่อน เราก็เอาเว้ย ติ๊กเอาปริญญานี่
ซื้อใส่ตู้ไว้กิน
โอ้ คักขนาด
ซื้อทีละน้อย
ขนาดพี่น้องเอ้ย ป๊าด บ่แม่ งาบงาบอยู่บ่แม่ คุ้มละบ่าวญ้อก็ได้มื้อนี้ ได้การแล้วพี่น้อง 4 โลครึ่งมันตกไปเท่าไหร่ โลละ 150 กะ 4 โล โอ้ 500-600 พุ้นเด้นี่เนาะ
4 โลก็
4 โล 600 แหละ
400 แล้วก็ ห้าหก
400 แหละ 400 กว่า นั่น บ่แม่นเลยเนาะ
ครึ่งนึงก็
เอา ขายพี่น้อง บาดนี้ เอาไปห้อยไว้ก่อน เอา บาดนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ขายแล้วบาดนี้ ป๊าดโธ่ คักขนาดพี่น้องเอ้ย สดๆ อ้าปากจ่องป่องงับงับงับอยู่นี่ เอ้ย เฮ็ดแต่กินก็คัก แกงส้มหมากฟักนี่เถอะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เอา ม่านส่ำนี้แหละ เอา ไล่ล่องเดียว สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ